ผมว่าผมอยากจะที่ต่อสู้เพราะอะไรเพราะศาสตร์ตัวนี้มันกำลังจะหายไป เออ ศาสตร์ศาสตร์ของผมเนี่ยมันกำลังจะหายไปเพราะมันจะมีมีอาจารย์ผมอยู่พิษณุโลกที่ว่าหมอเทวดานะ อาจารย์เฉลิมเนี่ยตอนนี้ท่านก็แปดสิบ แปดสิบแล้วมั้ง สายตาท่านก็ไม่ค่อยดีแล้วก็มีผมคนหนึ่งที่ทำอยู่ แต่ ทุกคนที่เราจะเนี่ยโดนกีดกันโดยแพทย์แผนไทยหมด โดยไม่ไม่ยอมออกมาอนุญาตให้ ผมต้องว่าการต่อสู้เนี่ยผมสู้มานาน นะครับ ไม่ไม่มันมันมันต้องถึงเวลาไงถ้าถ้าถ้าไม่เอาวิกฤตครั้งนี้มาเป็นโอกาสแล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่แพทย์ทางเลือกมันจะโผล่ขึ้นมา
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป
นะแล้วที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะผมทดลองอ่ะผมทดลองกับที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย นะฮะผมกินเลย หมอบอกว่าผมข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าข้างขวาผมเสื่อมเพราะอะไรเพราะผมปวดปวดเข่า ถูกไหมฮะปวดเข่าผมรู้แล้วว่ายูริกกัดข้อเข่าผม นะผมก็กินไปเลยเป็ดไก่ข้างในเนี่ยให้มันรู้เรื่องไป ผมกินเลยแล้วผมก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลตำรวจ นะฮะตอนนั้นผมยังไม่เกษียณ ผมก็บอกอาจารย์ยงเจยก็ให้อาจารย์ที่ชำนาญเรื่องข้อมา มาดูผมก็จับผมยืนเอียงซ้ายเอียงขวาหน้าหลังเอ็กซเรย์แล้วบอกข้อเข่าผมเสื่อม ผมก็บอกคุณหมอมานี่เลยเดี๋ยวผมขอนิดเดียว นะผมก็ขอเข็มเบอร์สิบแปดเข็มนึง เข็มเบอร์สิบแปดแล้วก็บอกขอทิ้วมาอันหนึ่งทิ้วหลอดมา พอเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู ข้อผมมันไม่ได้เสื่อมหรอก ข้อเข่าเนี่ยถ้าข้อเข่าผมเสื่อมเนี่ย จนบัดเนี้ยผมก็เอาขึ้นนอนบนเตียงแล้วผมก็เอาขานอนอย่างเงี้ยขอโทษนะทำเอง นะแล้วผมก็ เอา เอาเอาแอลกอฮอล์เช็ด แล้วก็เข็มเบอร์สิบแปดเนี่ยผมผมตั้งเงี้ยตั้งปุ๊บแล้วก็จิ้มไปตัวเนี้ยผมจะคำผมจะรู้ว่ายูริกมันอยู่ตรงไหน ผมจิ้มเข้าไปเลยจึ๊กเข้าไปเข็มเนี่ยเหมือนฉีดยาแล้วก็ปล่อยกดไว้ไอ้ยูริกน่ะไหลออกมาตรงเนี้ยโคนเข็มอะไหลออกมาโจ๊กเลย ไหลออกมาเลยให้เอาทิ้วรองไว้ อ่าเป็นยูริกครับ ยูริกที่สะสม ยูริกสะสมที่ข้อก็คือเกาต์ อ่าแต่นี่ลงมาได้นะสีแบบเนี้ยสีแบบน้ำชานี่เลยเนี่ยอันนี้นี่ละเชิญเชิญ
มายาลาบ
อ๋อครับครับขอบคุณครับ อันเนี้ยแล้วพอมันออกมาเราก็หาย เนี่ยแล้วผมก็หายจนบัดนี้ ไม่ไม่เห็นต้อง
ครั้งเดียวเลยอาจารย์
ครั้งเดียวแล้วก็แล้วก็หายแล้วเราออกกำลังช่วยเท่านั้นเอง
พอแล้วเดี๋ยวรอรอเดี๋ยวหลวงพ่อท่านมาอีก เดี๋ยวรอหลวงพ่อท่านมาก่อนท่านมา
คือผมมองนะว่า เดี๋ยวเราเดี๋ยวหลวงพ่อมาเดี๋ยวผมจะพาดู
ครับ
ว่าผมผมเนี่ยทำอะไรบ้าง
เออครับ หลวงพ่อ
แล้วถ้าสมมุติว่าจะให้ดี
นี้
วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาเถอะ
ครับ
ได้เห็นของจริงว่า
ของดีเลยพี่
เขารักษายังไง
ของดีเลยพี่ว่า
ของดีเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ของจริงเลยของดีเลย
นะ
ญาติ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 เนี่ยเป็นกันเยอะเลยที่ท่านพูด
เนี่ยพี่เป็นสะเก็ด
ครับ
สองประเด็นเลย
เงินนะ ที่เป็นมานานนี่
ของคุณนายก็มี
สะเก็ดเงินเนี่ยตรงไหน
เอ่อตรงโทษนะตรง
ทรมานมาก ทรมานมากเลย
คือสะเก็ดเงินเนี่ย
คือในแผลนะฮะ
ครับ
เนี่ยนะ คือลักษณะไหน
เนี่ยเห็นละคือสะเก็ดเงินเนี่ยเดี๋ยวลองได้เลย นะครับ
ครับ
สะเก็ดเงินเนี่ยมันก็คือไวรัสตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับมันก็คือไวรัสตัวหนึ่ง
อือฮึ
นะที่มันอยู่บริเวณนั้นน่ะ
ครับ
นะมันอาจจะลุกลามไปบ้าง
มันไม่มีมานี่บ้างนิดหน่อย
ครับ แล้วผมก็ใช้วิธีผมรักษาเนี่ยรับรองว่าหายแน่นอน
โอ้ขอบคุณ
ใช้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตรงหน้าตรงนั้นน่ะเดี๋ยวท่านขึ้นนอนเลยเปลี่ยนเองผมจิ้มเลย จิ้มตึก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 แล้วก็ดูดนะฮะพอดูดออกมาปุ๊บเนี่ยไอ้เลือดดีมันจะวิ่งมาเลี้ยง
อ๋อ
มันจะมันจะมันจะขับไอ้เลือดที่มีไวรัสเนี่ยออกไปดูดออกมานะฮะพอมันเลือดดีมาเลี้ยงมันก็สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาเพราะนั้นผิวมันค่อยๆกลับมา
โอ้นี่ขอบคุณมากที่อุตส่าห์มา
เปลี่ยนชีวิตใหม่
นะฮะ
โอ้โห
จะค่อยๆกลับมา
โอ้เหรอฮะอืม
หาหลายวิธีแล้วรักษาไม่หาย
ครับ ไวรัสเนี่ยมันมีหลายตัวอย่างกรณีเนี่ยสะเก็ดเงินก็ตัวหนึ่ง ถูกไหมฮะไอ้ไอ้ที่เป็นอะไรงูสวัสด์ก็อีกตัวหนึ่ง
งูสวัสด์นะ
เออแต่พวกนี้ไม่ใช่โรคติดต่อ
อืม
มันเฉพาะตัว นะเราอย่าไปรังเกียจเขาอย่างงูสวัสด์เนี่ย เป็นมา
รอบเอวเลยฮะ
รอบเอวเป็นมาผมสะกิดอย่างเงี้ย แค่มันปวดแสบปวดร้อนข้างในงูสวัสด์เนี่ยแค่พอเรากิดมาเลือดใหม่มันมาเลี้ยงเราดูดไอ้เลือดไอ้เลือดที่มันอยู่ที่ผิวหนังนะไอ้เลือดที่มันมีไวรัสอยู่เนี่ยเอาออกมาเลือดใหม่มาเลี้ยงมันก็จะสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาแผลค่อยหายไปอาการปวดแสบปวดร้อนก็หายไปผมรักษามาเยอะฮะเยอะ
ครับ
อันนี้เรื่องเรื่องเล็กแต่อันนี้เป็นปล่อยแต่เตือนที่เยอะ
ของผมไปยี่สิบปีแล้ว
นานมากเลย
แต่มันมันเงี้ยอ่าที่ฮะ คือไปส่วนใหญ่จะเป็นหมอหมอแผนปัจจุบัน ทีนี้แผนแผน แผนแผนแผนไทยเราเนี่ยเราไม่ค่อยไม่ค่อยได้ซีเรียส
สู้เดี๋ยวเอา เอาไอ้นั่นน่ะตัวน้ำยานะเดี๋ยวเอาใส่ขวด นะเดี๋ยวเอาใส่ขวดแล้วเดี๋ยวให้ท่านไปเอาไปทา คือถ้าผมผมสะกิดด้วยนะฮะสะกิดแล้วดูดแล้วก็เอาตัวสมุนไพรเนี่ยไปทา
ครับ
ท่านทาเช้าเย็นทา
ครับ
ทาเยอะอุ่นแล้วก็ทา
ครับ
แล้วแล้วเดี๋ยวค่อยดู ฮะ ค่อยดูว่ามันจะหายไป ผิวมันจะดีขึ้น
ครับครับ
หรือไม่ทดลองจุดหนึ่งก็ได้สมมติทดลองที่ขาข้างนี้ก่อน
ครับผมครับ
เอาแค่นี้ก่อน
ครับ
แล้วดูที่มันเปลี่ยนแปลงเทียบกับไอ้ตรงอื่น
ครับ
นะอันนี้ไม่เป็นไรไม่ยาก อันนี้แล้วอีกอันหนึ่งที่เป็นกันเยอะตอนนี้ที่เจอคือการปวดต้นคอ ปวดปวดไหล่ปวดแถวเนี้ยเอออาจจะดูนะไม่รู้ว่าเออเนี่ยไอเนี้ย ไอตัวเนี้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพียงแต่มาถึงผมจับนอนก้มคอแล้วผมก็สะกิดแถวเนี้ยแล้วก็ดูดออกมามันก็หาย
อืม
นะฮะพวกไหล่ติดพวกอะไรพวกนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ผมว่าผมอยากจะที่ต่อสู้เพราะอะไรเพราะศาสตร์ตัวนี้มันกำลังจะหายไป
อันนี้สำคัญ
เออ
เรื่อง
ศาสตร์ศาสตร์ของผมเนี่ยมันกำลังจะหายไปเพราะมันจะมีมีอาจารย์ผมอยู่พิษณุโลกที่ว่าหมอเทวดานะ อาจารย์เฉลิมเนี่ยตอนนี้ท่านก็แปดสิบ แปดสิบแล้วมั้ง สายตาท่านก็ไม่ค่อยดีแล้วก็มีผมคนหนึ่งที่ทำอยู่ แต่ ทุกคนที่เราจะเนี่ยโดนกีดกันโดยแพทย์แผนไทยหมด
ครับ
โดยไม่ไม่ยอมออกมาอนุญาตให้
ครับ
ผมต้องว่าการต่อสู้เนี่ยผมสู้มานาน นะครับ
ท่านน่าจะไม่โดดเดี่ยวแล้วครับตอนนี้
ไม่ไม่มันมันมันต้องถึงเวลาไง
น่าใช่มันสุกงอมแล้ว
ถ้าถ้า ถ้าไม่เอาวิกฤตครั้งนี้มาเป็นโอกาสแล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่แพทย์ทางเลือกมันจะโผล่ขึ้นมา
นี่เลยตรงเนี้ย
กรมก็พยายามจะสนับสนุน
มานมัสการท่าน
การหลวงพ่อ ท่านอยู่ที่สำนักสงฆ์ธรรมรัฐช่วยหลวงพ่อลงกฎท่านอยู่
ครับ ครับ
ทำเรื่องของสมุนไพรอะไรต่างๆ
อ๋อครับครับ
หลวงพ่อสุวรรณ
มาหลวงพ่อฮะนั่งนั่ง
ช่วยหลวงพ่อลงกฎที่งานอะไรนะสวนสมุนไพรอุทยาน
ครับครับ <coughs> มาพระอาจารย์นะนิมนต์นี้ก็ได้อาจารย์
สวรรค์ ข้างๆดีกว่า
อันนี้ก็ได้ได้พระอาจารย์เชิญ
ครับ นิมนต์ครับ
มานิมนต์นะ คือเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูว่าหลายหลายโรค นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าจะอธิบายให้ดูครับว่าวิธีการรักษาของผมเนี่ยมันเป็นยังไง แต่เพียงแต่มันมีสมุนไพรมาช่วยคือ ในต้มเนี่ยมีสมุนไพรอยู่สิบหกชนิดเท่านั้นเองที่เอามาต้มต้มแล้ว เอากระบอกไม้ไผ่ต้มสมุนไพรเนี่ย แค่นั้น
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป